รู้จักดังกะแล้วการไฟฟ้าไหมรู้จักดังแล้วการไฟ ใครเนาะดังการไฟฟ้าไม่รู้จัก พี่เราจะ เรามาเพื่อ สร้างสัมพันธ์และไมตรีทักทายพี่ๆเพื่อนๆก่อนนอนพูดคุยกันก่อนนอนแล้วก็ หาพี่หมื่นซับ แล้วก็หายอดวิวไปเรื่อยๆเปิดค่าการมองเห็นให้กับบ้านเราอะ พี่ครับเต้นสวยมากเลยครับพี่ครับโอ้ขอบคุณนะคะติดตามแล้วครับใครมากดติดตามให้ด้วยนะ ใครมีบ้านพี่บ้านเพื่อนกดมาติดตามให้ด้วย ทักทายครับหนุ่มโส คนพอกระเทินโอเคหนุ่มโสพอกระเทิน รู้จักซะคุณอ่ะโอเครู้จักซะมีกี่บ้านมาเติมหลังคาให้ตรงนั้นด้วยนะ พี่เคยกิน บอ ไม่เคย เราจะโนนะคะ พี่ลมจันทร์บอกว่าจวดจวดจวด เราจะโนเราไม่เคยกิน แต่ว่าเราจะสนุกสนาน น้องรัฐจะเป็นคนที่สนุกสนาน โอ้ <laughs> เขาบีบแต่อยู่ข้างล่าง อันนี้ชมวิวไปด้วย ออกกำลังกายตื้อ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  ตื้อตื้อตื้อ นี่ตื้อตื้อตื้อ พี่เห็นเพื่อน พี่กระท่อมบอกว่าลมยโสกอดกอดกอดพี่นันจันบอกว่ากอดกอดกอด สนุกสนานกันก่อนนอนอ่ะพี่เพื่อนเพราะว่าเราตามหา เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เราก็จะเป็นกำลังใจให้กับทุกคน ใครตามหาเวลา ใครตามหาหลักกิโล พี่หนุ่มยโสบอกว่าคนข้างหลังเจอ เออเออเออ พี่ออนพี่กระท่อมพี่ออนไปฉลองวันเกิดที่ไหน ไอเลิฟบอกว่าพี่น่ารักจังเลยพี่เคนดอง เราเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะพี่ๆเพื่อนๆเราเป็นพลังงานเป็นกำลังใจสร้างสัมพันธ์ไมตรีเป็นพี่เป็นน้องให้กับทุกคน พี่นี่พูดบอกว่า อย่าไปอย่าไป สนุกสนานเราไม่มีอะไร สาวออนดีครับดีครับเลิศโอชา สวัสดีนะคะคุณเลิศโอชาพี่นวลจันทร์บอก ยายมาแล้วยายมาแล้ว ยายทำไมวันนี้ไม่ขึ้นเวทีเต้นเต้นเลยคนสวยยายวันนี้ทำไมไม่ขึ้นเวทีเหรอ ตั้งเวทีเด้อเดี๋ยวจะไปนอนด้วย พี่นวลจันทร์บอกว่าสวัสดีน้องออนคนสวย ตั้งเวทีเด้อเดี๋ยวจะไปนอนด้วย ไปข้างนอกเพิ่งกลับอ๋อ ว่า ยายแพ้ดีครับดีครับ เราสนุกสนานยุ่งทางวันหนูว่าแล้วยายคงยุ่งผมเลยไม่ได้ขึ้นเวทีไม่เป็นไรหรอกยายเราเป็นกำลังใจให้ สู้สู้ยายยาดาสู้สู้พี่นวลจันทร์สู้สู้ นี่ยูทูบเบอร์กำลังตามหาเวลาตามหากิโลอยู่ ทุกท่านสู้สู้สู้ตามหายอดวิวสู้สู้สู้ลุยลุยลุย พี่ยายาดาบอกว่าคุณเคน